สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับในยุคนี้นะครับที่การทำงานกับข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับแล้วก็ AI ก็เข้ามาด้วยนะครับซึ่งทุกคนจะได้ยินคำว่า AI บ้างไม่มากก็น้อย แต่โดยส่วนตัวผมโอ้โหได้ยินทุกวันเลยฮะโอเคแล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆกว่าในอดีตแบบมหาศาลนะครับ AI โลกแห่ง AI โตขึ้นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะซึ่ง 9expert เราจะจัดไลฟ์กัน อยากให้ทุกคนมาอัปเดตเทคโนโลยีกันนะครับ ใครเป็นสาย Data ใครเป็นสาย AI ห้ามพลาดนะครับ Data เราจะมาคุยตั้งแต่ Power BI ครับว่าอัปเดตในเดือนนี้มีอะไรใหม่บ้างนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือใหม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เรื่องของ Microsoft Copilot นะครับคืออะไร ความสามารถด้าน AI เอา ChatGPT ร่วมมาทำให้เราสามารถสร้างผลงานอะไรใหม่ ๆ ได้บ้างนะครับ แล้วก็เรื่อง Data การทำงานกับ Power Query Online เป็นยังไง ผมชวนวิทยากรนะครับ ผู้เชี่ยวชาญจาก 9expert นะครับ แล้วก็จาก Microsoft นะครับ มาพูดคุยนะครับกันในวันพฤหัสที่ 23 มีนาคมนี้